มีไข่เก้าลูกสามแถว เดี๋ยวเฮ็ดเป็นสามแถว สามแถวสิให้เจ้าเฮ็ดสามแถวคือเก่าแต่ละแถวละสี่หยิบไข่สองเทียหยิบไข่ว่างสองเทียให้ได้แถวละสี่สามแถวคือเก่า
โอ้ยเฮ็ดบ่ได้แล้ว
ลองเบิ่ง
บ่เจ้าเฮ็ดเลย เจ้าเฮ็ดเลย
สรุปเลยบ่
เออ เอาเลย
ยอมรับแล้วบ่
เออ เจ้าเฮ็ดเลย
มันสิจบบ่ล่ะ
จบเร็วจบ
ตึ๊บเล่นบ่
เออ
ปึ๊บ
เออ
ปึ๊บ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4สามแถวถูกต้องบ่
โอเค โอ้ข้อยก็ว่าแม่นจับข้อยก็ว่ามันเป็นร่องๆกลางๆ
<laughs>